อ้าวมาแล้วเหรอวายุ
นี่เราซื้ออันนี้มาฝากด้วย สัญญานะเกลลี่ว่าเธอจะซื้อมาให้เรา
โอเคสัญญาแน่นอนวายุงั้นเรามากินพร้อมกันนะ
โอเค
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้ทำอะไรกันอ่ะของแขนด้วย
เกลลี่
ไปไม่บอกอ้าวมาแล้วเหรอวายุ
นี่เราซื้ออันนี้มาฝากด้วย
เฮ้ยจริงเหรออันนี้เราชอบกินมากเลยอ่ะวายุนี่เป็นช็อกโกแลตรูปหัวใจนี่นา
ใช่ออกใหม่ในเซเว่นเลยนะเกลลี่
หอมมากเลยอ่ะวายุ นี่ลองหักดูมัน วายุงั้นเรามากินพร้อมกันนะ
โอเค
อืมวายุอร่อยมากเลยอ่ะเรากินหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเกลลี่ของเรากินได้หมดเลยอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้เราจะแบ่งให้เธอนะเกลลี่
แบ่งให้เราเหรองั้นแสดงว่าเธอไม่ได้กินอ่ะดิไม่เป็นไรเธอกินเลยเราไม่กินเราอิ่มละ
ไม่เอาอ่ะเราไม่อยากกินอ่ะเราให้เธอกินดีกว่า
ก็ได้ถ้าเรามีโอกาสเราจะซื้อมาให้เธออีกนะ
โอเคเกลลี่ สัญญานะเกลลี่ว่าเธอจะซื้อมาให้เรา
โอเคสัญญาแน่นอน
สิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหกแทน
วายุเรามาแล้ว จำได้ไหมว่าสัญญาสิบปีที่แล้วว่าเราจะซื้อลูกอมหัวใจมาฝากอีก นี่วันนี้เราซื้อมาแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันเลิกขายไปแล้วไม่ใช่หรอ
เนี่ยก็รอเซเว่นมันตั้งสิบปีกว่าจะเอามาขายใหม่
โอ้โหลงทุนเนาะ
เราขอรสเดิมเราขอรสเดิม
โอ้โหไม่
กินเลยกินเลย อันนี้น่าจะอร่อยอุ้ย
ลงทุนแท้
หืมยังหอมเหมือนเดิมเลย
เขาเอาของเก่ามาขายไปเนี่ย
ไม่ใช่บ้า
ไม่ได้ของค้างสต็อกก็ได้
วายุงั้นเรามากินเหมือนตอนเด็กกันเถอะที่คล้องแขนกันมามันจะได้อร่อยกันเดิมหนึ่งสองสาม
อ๋ออ๋อเลยเหรออืม
อืม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร ทำอะไรกันอ่ะของแขนด้วย
อะไรอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ วันมิว
วันนี้สิบสี่กุมภา
เออก็ว่าไม่อยู่กันเป็นคู่ เออมี
โอ้
โอ้อะไรก็เพื่อนกัน
เบื่อพวกนี้ขี้แซว
เราไม่ได้อยู่กันเป็นคู่ เออเราไม่มีแฟนเลยโอ้โห
เจมาใช่ไหม